ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูทุกท่านนะคะสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้เราพบกันนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะเด็กๆพบกับคุณครูรัชนีพรในวันนี้ตรงกับวันอะไรนะคะลูก วันที่เท่าไหร่15หรือ16 15และตรงกับวันอะไรด้วยสัปดาห์หนึ่งมี7วัน วันพุธที่15 เดือน กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 เป็นไงคะเรียนรู้กันไปแล้วภาษาต่างประเทศ สนุกไหม สนุก Let's play game เป็นไงคะ คุณครูมนทิพย์มีเกมสนุกสนุกให้เด็กๆได้ทำไมลูก ได้ฝึกสมองนะคะให้เล่น ใช่ไหมคะหลายคนตอบได้หรือเปล่าคะตอบได้ไหมคะ ไหนใครตอบได้ยกมือ Let's play game ปลายทางตอบได้ไหมคะ ตอบได้นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องฝึกนับจำนวนของภาพที่แสดงไม่ว่าจะเป็นภาพครึ่งวงกลมใช่ไหม ภาพวงกลมใช่เปล่าแล้วยังมีภาพอะไรอีกคะ ภาพอะไรอีกลูก สามเหลี่ยมภาพ สี่เหลี่ยมเป็นภาษาต่างประเทศด้วยนะคะเอาละค่ะเด็กๆน่ารักมากหลายคนก็ตอบได้หลายคนก็ยังตอบไม่ได้นะคะยังทำหน้างงๆไม่ทราบว่าปลายทางยังทำหน้างงกันหรือเปล่าคะงงไหมคะเอาไม่งงถ้าไม่งงแล้วเราไปดูต้นไม้ของคุณครูกันเลยค่ะใน Document วันนี้มีผลงานนำเสนอโอ้โห ต้นไม้แสนสวยสวยไหม ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ของใครทราบไหมคะ ทราบไหม ทราบหรือเปล่า นักเรียนปลายทางทราบไหมคะ เด็กๆโรงเรียนปลายทางทราบหรือเปล่าเอ่ย ไม่ทราบแต่ที่ทราบมีอยู่โรงเรียนเดียวเท่านั้นในประเทศไทยก็คือโรงเรียนบ้านท่าปากแหว่ง อยู่ที่ไหนทราบไหมคะ อยู่ที่ อำเภออะไรเอ่ยใครตอบได้ โรงเรียนบ้านท่าปากแหว่ง อยู่ที่จังหวัดพังงารู้จักจังหวัดพังงาไหมคะ อยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยเราไปดูต้นไม้ต้นนี้กันดีกว่าเป็นต้นไม้ของคุณครูสุวิมลเกยทองเห็นไหมคะต้นไม้ของคุณครูน่ารักมากเลยไปดูกันให้เต็มๆเลยค่ะ เอาละค่ะต้นไม้ให้ร่มเงาใช่หรือไม่ ใช่ไหมคะให้อาหารหรือเปล่าให้นะคะแล้วเราไปดูข้างในเอ๊ะมีอะไรนะ ไปดูกันเลยค่ะพร้อมไหมคะ อ้าวพร้อมแล้วโอ้โหข้างในเป็นอะไรลูก มีทั้งต้นไม้มีทั้ง ดอกไม้ มีทั้งดอกไม้ดอกไม้สวยไหมคะ สวยแล้วคุณครูสุวิมลก็ยังบอกว่า ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่โอ้โห เก็บตกหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> ไม่ได้เก็บตกนะคะ ก็ขอให้ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายในสากลโลกนะคะ ดลบันดาลให้คุณครูรัชนีพรที่น่ารักของเด็กๆและนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลทุกคนจงมีแต่ความสุข สุขภาพเป็นไงลูกแข็งแรงสดชื่นดั่งต้นไม้ใหญ่ เพราะฉะนั้นต้นไม้ให้อาหารและที่อยู่อาศัยเสื้อผ้า บางทีก็ทำมาจากต้นไม้เหมือนกันนะคะ และต้นไม้ก็ยังเป็นยารักษาโรคด้วยใช่หรือไม่ใช่ไหมคะ พืชบางชนิด ทำเป็นยารักษาโรคได้ นั่นก็คือสมุนไพรนั่นเองนะคะต้นไม้ให้อาหารและที่อยู่อาศัย เสื้อผ้าก็เช่นเดียวกันทำมาจากต้นไม้นะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องฝึกต้องคิดต้องรอบรู้สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นต้องขอกราบขอบพระคุณคุณครูสุวิมลเกยทองโรงเรียนบ้านท่าปากแหว่งนะคะจังหวัดพังงานะคะที่ได้กรุณาส่งสคส.นะคะ ใบโตเลยเด็กๆมองภาพต้นไม้ต้นใหญ่แล้วเป็นไงคะสดชื่นไหมสดชื่นเย็นสบายแล้วก็ยังมีสคส.ใบน้อยๆนะคะเขาบอกว่า ก็ให้คุณครูนั่นแหละมีความสุขแล้วก็เพื่อนๆโรงเรียนวังไกลกังวลด้วยนะคะ ให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยแล้วก็มีเงินมีทองเยอะๆเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะคะจากเด็กหญิงสิดาพรต้นเก๋นะคะ ต่อไปค่ะภาพนี้ เป็นภาพอะไรเอ่ย นกโอ้ภาพเมื่อสักครู่นี้ค่ะ สวยเหมือนกันภาพนี้เป็นภาพนกนะคะภาพนกโอ้โหนกอะไรลูกนกอะไรคะ นกอะไรจ๊ะ นกแก้วตอบด้วยนะคะแล้วก็ยังมีต้นไม้มีดอกไม้เห็นไหมคะแสนสวยด้วยเป็นของเด็กหญิงรมิดาชัยรามนะคะก็ขอให้คุณครูนั้นมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและเพื่อนของเราเมื่อสักครู่นี้ของเด็กหญิงสีดาพรเป็นพระอาทิตย์ใจดีเห็นไหมคะพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งเลย สวยไหมสวยนะคะต่อไปค่ะเด็กชายคทาวุฒิแดงเปียกนะคะอันนี้ก็วาดภาพอะไรลูก ต้นไม้เช่นเดียวกันเห็นไหมคะ เขาบอกว่าให้คุณครูนั้นมีความสุขสุขภาพแข็งแรงผมชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์มากๆเลยครับแล้วก็คิดถึงคุณครูทุกวันทุกเวลาทุกลมหายใจเลยอ้าวละค่ะต่อไปอีกหนึ่ง นั่นก็คือภาพอะไรลูก มองเห็นชัดเจนไหมคะ ไม่ชัดเหรอคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะสักครู่เดียวค่ะเป็นภาพต้นไม้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีบ้านด้วยเห็นไหมคะมีบ้าน แล้วก็มีเด็กหญิงคนหนึ่ง นะคะน่ารักมากเลยไปจ่ายตลาดตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ เด็กหญิงจิรัตยาอาโนโพนะคะเขาก็ขอให้คุณครูรัชนีพรนั้นมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจเห็นไหมคะเป็นภาพสวยๆจากโรงเรียน อะไรเอ่ยบ้านท่าปักแหว่งนะคะ จังหวัดพังงาค่ะต้องขอขอบคุณค่ะ เอาละค่ะเด็กๆปรบมือให้กับเพื่อนๆของเรานะคะและขอกราบขอบพระคุณคุณครูสุวิมลเกยทองขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะเอาละค่ะเมื่อพร้อมแล้ววันนี้เด็กๆตะแลนตะแลนดีไหมคะ ดีค่ะเอายืนขึ้นนะคะ พบกับเพลงสนุกสนุก พร้อมค่ะสะสมคะแนนกันเลยนะคะ ทั้งต้นทางและปลายทางค่ะ มาหรือยังเอ่ย ทั้งหมดแถวตรงเอาละค่ะมาหรือยังคะพี่ตั้ม มาแล้วค่ะโอ้โหตอนนี้กำลังเสียง เดินทางมาแล้วค่ะ เอาละค่ะเด็กๆพร้อมนะคะ ได้หรือเปล่าเอ่ย ได้ไหมคะ เอาละค่ะมาแล้วค่ะสะสมคะแนนกันเลยค่ะ บ้านท่าปากแหว่งนะคะ พร้อมค่ะสู้ๆ
ตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาคนกันเองตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาคือคลื่นเพลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมารวมบรรเลงตะแลนตะแลนตะแลน พวกเราจะมาเต้นเป็นเพลงสายสะโพกยักยักยักย้ายสายสะโพกโยกไปโยกมาสายสะโพกยักย้ายซ้ายขวาสายสะโพกโยกเอวโยกไหล่ ตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาคนกันเองตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาคนคลื่นเพลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมารวมบรรเลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาเต้นเป็นเพลง
เพลงนี้ขอมอบให้กับพี่ตั้มนะคะ
ตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาคนกันเองตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาคือคลื่นเพลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมารวมบรรเลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาเต้นเป็นเพลง ตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาคนกันเองตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาคือคลื่นเพลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมารวมบรรเลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาเต้นเป็นเพลงสายสะโพกยักยักยักย้ายสายสะโพกโยกไปโยกมาสายสะโพกยักย้ายซ้ายขวาสายสะโพกโยกเอวโยกไหล่สายสะโพกยักยักยักย้ายสายสะโพกโยกไปโยกมาสายสะโพกยักย้ายซ้ายขวาสายสะโพกโยกเอวโยกไหล่ตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาคนกันเองตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาคือคลื่นเพลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมารวมบรรเลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาเต้นเป็นเพลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาคนกันเองตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาคือคลื่นเพลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมารวมบรรเลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาเต้นเป็นเพลง
รักมากสนุกสนานนะคะ เคลื่อนไหวอิสระในเพลงอะไรคะ เพลงโปรดของเด็กๆ นั่นก็คือเพลงตะแลนตะแลนนั่นเอง เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยเมื่อยไหม ไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยเอาละค่ะเมื่อเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยแล้วสองตาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เก่งมากค่ะไปดูกันในสไลด์เลยค่ะวันนี้คุณครูนำเสนอเรื่องอะไรเอ่ยอ่านพร้อมๆกันนะคะ